เพราะฉะนั้นพลังงานจากโซลาร์เซลล์ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งในการแปลงแสงแดดเป็นพลังงานนะครับเอาพลังงานนี้ไปปรับใช้กับกระบวนการต่างๆตามแล้วแต่วัตถุประสงค์เอาไปสูบน้ำ เอาไปสีข้าวเอาไปซักผ้านะครับแปลงเป็นไฟฟ้าเอาไปใช้เครื่องซักผ้าเอาไปใช้กับเครื่องสีข้าวเอาไปใช้กับเครื่องสูบน้ำทุกประเภทเอาไปใช้กับการขับเคลื่อน รถยนต์รถจักรยานยนต์หรือรถ จักรยานหรือรถสามล้อไฟฟ้ารถพวกนี้ได้หมดเลยหรือแม้แต่จะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าก็สามารถทำได้ เป็นเรือไฟฟ้าเป็นอะไรพวกนี้ก็ไปได้ตลอดเพราะว่า เราจะใช้น้ำมันจากฟอสซิลอย่างเดียว เราก็ถ้าเราลอยลำเราก็ไม่ต้องติดเครื่องไม่ต้องสตาร์ทเครื่องอยู่เราก็รับแดดแรงทันทีเลยมีพัดลมมีแอร์ไฟฟ้าเหลือมีตู้เย็นมีอะไรลอยอยู่ในเรือได้ก็แทนที่จะต้องเข้าฝั่งก็ยังลอยลำอยู่ได้อีกมีอาหารกินก็สามารถจะจัดการโน่นนี่นั่นได้ต้มกาแฟในเรือในอ่าวปัตตานีลองจินตนาการดูครับมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเป็นเรือท่องเที่ยวที่ไม่ต้องมีเสียงดังแล้วก็ ซอกแซกไปตามไหนก็ได้แล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาติชัดเจนอันนี้มันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ในอนาคตที่เป็น แนวแบบนี้ซึ่งถามว่าทำได้เลยไหมทำได้เลยเรื่องพวกนี้อยู่ที่ว่าใครจะบริจาคเรือไหมใครจะอนุญาตให้ติดตั้งบนเรือตัวเองแล้วก็ทำกันเป็นเรือท่องเที่ยวต้นแบบอะไรแบบนี้ก็จะไปได้เป็นแปลงผักไฮโดรโปนิกสูบน้ำอยู่ทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้เป็นเรื่องของ การบริการจัดการเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่จัดการทั้งระบบ IoT ที่เป็น smart application ไปจัดการควบคุมนู่นนี่นั่นได้ ควบคุมเองอัตโนมัติก็ได้ควบคุมผ่านมือถือก็ได้หรือว่าควบคุมผ่านด้วยสิ่งแวดล้อมของเขาเองก็ได้อย่างนี้มันอยู่ที่เราจะเติมอะไรเข้าไปตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ ประเทศไทยจะนำร่องในเรื่องของนวัตกรรมการประยุกต์ใช้นวัตกรรมเหล่านี้ในการ ดำรงชีวิตทุกๆวันนะครับสุดท้ายก็จะสร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนให้กับองค์กรให้กับระดับภาคระดับประเทศสุดท้ายเศรษฐกิจก็จะตามมาเอง เราไม่อาจจะไม่ต้องไปมุ่งเน้นที่ตัว GDP เป็นหลักแต่เรามุ่งเน้นที่วิถีชีวิตคุณภาพชีวิตของประชาชนเมื่อเกิดอาชีพเกิดงานทุกอย่างจะไปได้และก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยอย่างลงตัวของมันเองและเป็นไปตามระบบธรรมชาติของประเทศไทยที่อยู่บนฐานของภูมิสังคมภูมินิเวศของเราตรงนี้ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความสวยงามแล้วที่พลังงานหมุนเวียนจะมาถึงประเทศไทยและใช้กันอย่างมีคุณค่าและรู้คุณค่ามันดีกว่าเราปล่อยให้มันปล่อยทิ้งไปวันๆเหมือนในอดีตที่เทคโนโลยีเรายังเข้าไม่ถึงแต่ทุกวันนี้ราคามันถูกลงมากทุกอย่างเป็นไปได้และก็พร้อมจะถึงมือระดับชาวบ้านได้ครับ
ต่อไปก็เป็นรู้สึกจะเป็นเรื่องใกล้ใกล้ตัวแล้วอย่าง
ก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว มันจะเป็นเรื่องที่เสื้อกั๊กที่ผลิตพลังงานได้ เราไปไหนเราผลิตพลังงานเราเสียบ USB ใส่อะไรเข้าไปปั๊บเนี่ยเราก็เดินไปแล้วก็รับแดดอะไรได้อย่างนี้ครับมันก็จะเกิดจากการคิดค้นเพื่อจะให้เราพึ่งตนเองได้มากขึ้นนะครับแนวโน้มอนาคตเนี่ยมันเป็นโอกาสดีสำหรับภาคประชาชนภาค พี่น้องประชาชน ที่สามารถที่จะเปิดใจรับและก็เรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ ผมไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่เป็นยุคของเขา แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเป็นยุคของเราทุกคนนะครับที่จะร่วมขับประเทศชาตินี้ให้มันไปสู่ประเทศที่มั่นคงจริงๆแล้วสู่ความยั่งยืนได้จริงๆด้วย